เดี๋ยวมาดูนะครับว่าในตู้เย็นมีอะไรบ้าง ก็จะมีมะเขือเทศนะครับ มะเขือเทศมะนาวมะเขือเทศแล้วก็มีนะครับ แล้วก็มี น้ำกระเทียมดอง วุ้นเส้นก็มี แต่มาดูกันว่าเราจะทำอะไรกินนะครับวันนี้ อืมนี่ก็มีพริกนะครับ พริกมีแล้ว พริกกับใบขึ้นช่ายนะครับ อืม มาดูนี่ ในตู้เย็นมีอะไรกินบ้างเนาะ มีหมูสับนะครับ หมูสับแข็งมาแล้ว แล้วก็มีกุ้งนะครับ มีกุ้ง หมูสับกับกุ้ง แล้วก็มีผักตัวนี้ อืม มีหมูยอด้วยนะครับ หมูยอ แล้วก็กุ้ง แล้วก็หมูสับ วันนี้เราจะมาเนรมิตเมนูอาหารนะครับ ทำยำวุ้นเส้นแล้วกันนะครับผม ยำวุ้นเส้นใส่กุ้ง ใส่หมูสับ แล้วก็หมูยอนะครับ เดี๋ยวมาดูนะครับผมว่าทำเสร็จแล้วหน้าตาจะเป็นยังไง เดี๋ยวมานะครับ นี่นะครับ วัตถุดิบของเรานะครับผม เราจะลวกไปก่อนเลยหมูยอ ลวกหมูยอก่อนนะครับ ลวกลวกลวก นี่เยอะแยะ ตามด้วยหมูสับครับ ลวกลวกลวก ตามด้วยกุ้งครับ ทำมือนิ่งๆไว้ อืมอร่อย